ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาตามคำขอเพื่อนๆที่คอมเมนต์มาคลิปล่าสุดนะครับ มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับคอมเมนต์บอกว่าอยากให้พี่เล่นแผน3 2เอ้ยไม่ใช่ แผน5-2-3นะครับผมแล้วก็กดเกมรุกอย่างเดียวนะ เดี๋ยวจัดไปครับ เล่นได้เท่าไหร่เท่านั้นนะ บอกตรงๆเลยว่าแผนนี้ ไม่ชำนาญเลยนะครับสำหรับผมเองนะแผนนี้นะ5-5-2-3นะครับแผนนี้นะ แล้วก็กดเกมรุกนะ เกมรุกอย่างเดียวนะเขาบอกแล้วจะรอดไหมเนี่ย มาครับผมจัดให้เดี๋ยวขอจัดทีมก่อนนะแป๊บหนึ่ง ทีมที่ดีที่สุดก็จะประมาณนี้นะ เอาไงดีเอาไงดี ขอจัดแผนแป๊บหนึ่งครับ กองกลางเหรอ ขอโรดี้เอาไว้ตัดบอลหน่อยแล้วกัน นี่นะก็จะประมาณนี้นะครับผม ทำไมหน้าจอดูมันมืด ไปครับไปลุยออนไลน์กันเลยครับ อันนี้150เหรอ เล่นดีไหมวะมันถ้าแพ้นี่คือจบเลยใช่ไหม เดี๋ยวเอาไว้เล่นตอนแผนหลักดีกว่า ไปครับลุยออนไลน์ครับ5-2-3จะรอดหรือจะร่วงครับ ไม่มั่นใจเลยนะ
Here we are, the atmosphere just beginning to build to what surely will be an exciting game.
พูดตรงๆ เลย แล้วปรับ เกมรุกอย่างเดียวด้วยนะ งานงอกเลยผมจะกดตั้งรับก็ไม่ได้ ใจเย็นไอ้หนุ่มเองใจเย็น
With the ball. Oh, well intercepted. Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
แล้วกดเกมรุกอย่างเดียวด้วยฟืบฟืบฟืบ ล้อหลอกล้อหลอก ต่อบอลยังมั่วเลยนะ
His team.
แป๊บนึงนะ เครื่องยังไม่ร้อนเครื่องยังไม่ร้อน ปึ๊บ จังหวะนี้ก็พลิกบอลนี่ครับจังหวะนี้ก็พลิกบอลนี่ครับแต่บอลยาว นิดเดียวเอง
That's a rare poor pass from this skilled player.
ยิงไกลดีนะ ขอทักทายก่อนแล้วกันขอทักทายก่อนแล้วกันนะครับ
Fantastic goal. And he's put them in front
ดูภาพช้าครับ
Great play. Will they extend their lead further?
โหบอกแล้วว่ายิงไกลดี เรียบร้อยครับ5-3-2กดเกมรุกอย่างเดียวจัดไปอย่านะเสียวแวบ ไปหนู กระชากหนี
This is Haaland.
กระชากไปเลย ตัดเข้ามา ตัดเข้ามาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ เกมแรกเป็นไงครับ นี่นะ 5-3-2 นะ ผมไม่ได้โม้นะ นี่แผนนี้ 5-3-2 นะ แถมกดเกมรุกด้วย เกมแรกชนะครับ ไปเกมที่2ต่อ บอกเลยว่าไม่ถนัดมาก เพราะว่ากองกลางอ่ะมันน้อยเกินไปนะ เราจะเสียเปรียบแดนกลาง โอ้โห ดูแผนมันดิ กองกลางแน่นตึบเลย
Themselves in Green League Live.
กองกลางตั้ง 4-5 คน
Full round the victory today.
ผมมีอยู่แค่ 2 คนน่ะ
The 5-2-3 is being used today. It allows them to defend deeply and spring a ruthless counter-attack.
2 คนก็สู้ ปึ๊บ
He's played it long.
ย้อนหลัง ล้ำหน้าไหมเนี่ย ไม่ถึงว่ะกด ขอโทษที เมื่อกี้ ผมหลงไปกดตั้งรับ
Good interception.
เพื่อนบอกว่าให้กดเกมรุกอย่างเดียวนะ พลิกบอลได้ไหม ไม่ได้วะ
Pass.
เรากดตั้งรับไม่ได้ด้วย
Here's Van Dijk.
งานงอก งานเกือบงอก งานเกือบงอก หน้าจอมแลเนิร์ดๆวันนี้
He's read that one absolutely perfectly. Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
แป๊บนึงขอ ตั้งเกมก่อน
Tries the long pass.
ไปนู่นเลยหนู ไม่ถึงว่ะ
Poor pass from this skilled player. Oh, and dispossessed there.
เน้นริมเส้น เน้นริมเส้น ฟืบ ไปแล้ว ไปแล้ว โดไปแล้ว ทักทายก่อนแล้วกัน
His teammates swarm him, and rightly so.
มาครับผม 1 ลูกมาแล้ว
Great stuff. He struck at such an important time here.
แผน 5-3-2 เอ้ย ไม่ใช่ แผน 5-2-3 นะครับ เน้นริมเส้นนะ กองหลังจะเติมขึ้นแดนหน้านะครับ
He steps up to steal the ball.
แต่เพื่อนๆให้แบบว่าให้กดเกมรุกอย่างเดียวนี่สิ เสียเปรียบผมอะ
That's great determination.
ครึ่งแรกอาจจะสู้ได้ แต่ครึ่งหลังอาจจะสู้ไม่ได้นะ
Did well to win the ball back.
ตั้งเกมก่อน
Here's Van Dijk.
พักบอล พักบอล
Passing on display.
งานงอกเลย
Dribbles the ball forward. And he's clear of the defence, but can he finish it?
เรียบร้อยครับ โอ้โห พลาดครับพลาด จังหวะบอลนิดเดียวเองนะเมื่อกี้
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway.
พลิกบอลได้ไหมพลิกได้วะพลิกได้วะ
Haaland drives forward.
ยิงก่อนเลย
Here's his chance.
เซฟได้เฉย
Here's the shot. Anticipated by the keeper.
ไม่เอานะ ว่าแล้วหลุดอีกแล้ว
Son drives forward. He's got the goal in his sights.
โอ้ เซฟได้ วะ
What an opportunity! Players go into the changing rooms.
ผมไม่ ได้กดตั้งรับมัน
It's 1-1. Both teams have cancelled each other out.
แบบว่ามันบอกไม่ถูกเหมือนกัน ปึ๊บโอ้โห
Mbappe. And they could be in trouble here.
งานเข้าเลย
All that's left is to beat the keeper.
เกือบนะครับเกือบ ปึ๊บ
Oh, this is crisp passing.
ปึ๊บหลุดขอหลุดบ้างดิ
He's got the ball at his feet.
ขอหลุดบ้างดิ
Haaland drives forward.
เรียบร้อยครับ
Goal!
ขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งครับโรดี้ครับผม
Let's have a look at that one again.
อ่ะ ผมไม่ดูภาพช้านะ
Just a tactical change here then. Just a single substitution here.
อุ้ย
What impact will he have?
หลงไปกดตั้งรับ โอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างนี้
It's Son. Defence, but can he finish? They've levelled the match. Oh, he got right behind that.
เนี่ยคือข้อเสียที่ผมไม่กด ตั้งรับนะ
Gave the goalkeeper no chance at all.
มันถอย หลังกลับมาไม่ทัน
This player really knows how to hit them from distance. Last goal. Now Diaz.
ฟึบ คือข้อเสียเลยอะ กดตั้งรับไม่ทันนะ
Son.
มันโยนบอลมาอย่างเงี้ยพลาดแล้วผมอะ
Ah, quality defending there. Passed inside. Their passing has been so accurate.
พลิกบอลดิโรดี้พลิกบอล
Diaz tackles. Oh, wayward pass. Normally he's so accurate with his distribution.
เนี่ยมันจะหยอดบอลมาอย่างนี้ตลอดเลย
He got that pass all wrong. That's not like him at all.
เปิดบอลไปไหนเนี่ยเรากด ตั้งรับไม่ได้ด้วยนะ
He's knocked it long.
อย่า กูว่าแล้วต้องยิงอัดแบบนี้
Here's Van Dijk. All square here. Will either team snatch the win? With the match level, both teams are looking to press home their attack.
มา หนู วิ่ง ดิ วิ่งดิ 3-2 ครับ
That must clinch it for them, and that might be the one that wins them this match.
3-2 ครับ
His work rate's been excellent today.
แผน นี้ก็เล่นพอได้นะเนี่ย
The decision's been made to take him off.
ไปถอยหลังอย่างเดียว
They're struggling to string their passes together.
รับบอลนี่รับบอล นี่รับบอลนี่รับบอลนี่ ปึ๊บ
Great ball.
จ่ายบอลอย่างนี้
He's won it back for his team. That's a rare poor pass from this skilled player.
กดผิด
Oh, well intercepted.
ปึ๊บ เกมที่สองเกือบไม่รอดครับ ก็ชนะอยู่นะครับ เกมที่สองนะ ผมก็เล่นให้ดูแล้วนะครับ แผนแล้วนะ5-2-3นะครับ ถ้าถามความคิดเห็นของผมนะว่าแผนนี้ดีไหมสำหรับผมผมคิดว่า มันมีข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีก็คือ จะบอกว่าตั้งรับแข็งแกร่งก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่ากองกลางมันหลุดนะครับ พอหลุดไปปุ๊บ มันก็จะเจอกองหลังนะครับ เซนเตอร์2ตัว แต่เซนเตอร์2ตัวก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้ามันโยนบอลมากลางประตูอะระหว่างแถวจุดโทษหรืออะไรเงี้ย กองหลังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ โหม่งขึ้นหลังก็ไม่ได้ เขาก็จะพลิกบอลเลี้ยงเดี่ยวเข้าไปยิงอย่างที่ผมเจอเมื่อกี้นะครับ ข้อดีมีอย่างเดียวครับ คือริมเส้นครับ เนี่ยตัวนี้มันก็จะวิ่งขึ้นมาใช่ไหมครับ เนี่ยสองตัวเนี่ยวิ่งขึ้นริมเส้นนะครับ สังเกตไหมผมจะเปิดบอลมาริมเส้นตลอดเลยเห็นไหมเนี่ย ผมจะเปิดมาอย่างนี้ตลอดเลย เพราะว่ากองกลางเราเล่นไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมีแค่2ตัว มันเล่นไม่ได้ มันต่อบอลไม่ได้นะครับ มันต่อบอลปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ได้ มันต้องแบบโยนยาวโยนยาวโยนยาวอย่างเดียว อย่างผมเมื่อกี้ผมใช้แผนเทคนิคแบบว่าโยนออกข้างแล้วก็มงไปนะครับ ถามว่าสนุกไหมมันก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ แล้วเมื่อกี้ผมเจอโจทย์อันนี้ด้วย กดเกมบุกอย่างเดียวนะ แล้วมันทำให้หลังผมรั่วนะครับกดเกมบุกอย่างเดียวหลังผมรั่ว ก็อย่างที่ผมเสียประตูไปแหละนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็เล่นให้ได้แล้วนะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นแผนไหนก็คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้ครับผม และผมก็จะบอกข้อดีข้อเสียของแผนนั้นๆให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม